สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Boss เอท Block เอท Battle Force นะครับ ผมนึกชื่ออยู่ครับ เล่นหลาย map จัด Skibidi Toilet Budget เทเอ้ย ขอไปครับ Skibidi Toilet Bus เอท เอ้ย Block เอท Battle Force นะครับ นึกชื่ออยู่นะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะมา ให้ดูบรรยากาศของ map นี้นะครับ map นี้ก็แบบเขาน่าจะเปิดมานานนะครับ ผมก็เพิ่งมาเจอนะครับ เล่นแล้วมันถูกจริตผมนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ bug เยอะนะครับ อันนี้เราไม่สนนะครับ ขอให้เล่นสนุกก็พอนะครับ เป็น map อินดี้ map หนึ่งครับ เนื่องจากว่ามันเป็น map Skibidi แบบผสมผสาน อะไรนะ Battleground นิดนึงนะครับ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เนี่ย ก็จะอาจจะไม่ได้สวยอลังการมากนะครับ แต่ skill แบบเขาเรียกอะไรล่ะ แบบ เพิ่มความแหลกนะครับ แบบ อลังการอ่ะ มันไม่ได้แบบสวยมากนะครับ แบบอลังการอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ <laughs> เวอร์ครับ แล้วสั่นสะเทือน ผมแนะนำว่าใครที่เล่นแบบนี้นะครับ ใครที่จะมาเล่นแบบนี้ แนะนำให้แบบปรับเอฟเฟกต์ลดลงครับ ไม่งั้นจะแหลกนะครับ เนื่องจากว่าผมได้ไปเล่นกับผู้เล่นต่างประเทศก่อนหน้านี้นะครับ วันก่อนครับ ที่แบบคลิปแรกเลย แล้วเขาพาแบกนะครับ อู้เพื่อนเขายังแบบไม่ไหวอ่ะ ไปที่คลื่นหกสิบมั้งครับ ผมไม่ได้แบบตัดมาคลื่นสูงๆมานะครับ เขาแบบโหดกันทั้งนั้นนะครับ เพราะแบบเขาเล่นกันมานานแล้วครับ แล้วพอคลิปนี้ครับ ผมก็ได้ทำการมาเล่นใหม่อีกทีนะครับ เพื่อที่จะแกะ แกะแบบเราเข้ามาเล่นครั้งแรกครับ เราจะทำยังไงนะครับ ผมก็แนะนำครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเล่นแบบได้เจอผู้เล่นที่แบบโหดๆนะครับ พาแบกขึ้นไปแบบเวฟสูงๆนะครับ มีมีแต้มอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะแบบ เอาตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ แบบสไตล์ผมนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นมาแล้วแนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองผมเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงนะครับ สามสี่ ชั่วโมงนี่ไม่จบสักทีนะครับ เนื่องจากว่า ผมกำลังแกะที่แบบว่าจะเรียก Titan Speakerman มายังไงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการไปปลดล็อกนะครับ ปรากฏว่าเรียกใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ แต่ผมไม่ได้แบบตัดตัวที่ตอนที่ผมปลดล็อก Titan Speakerman นะครับ เป็น Titan Speakerman ร่างธรรมดานะครับ แต่ก็ยังเอาใช้มาไม่ได้นะครับ จะอยู่ในคลิปนี้แหละ ผมเรียกมาใช้ไม่ได้นะครับ นั่นแหละ แล้วช่วงแรกๆนะครับ ผมได้อยู่กับทีมดีนะครับ เขาแบบเล่นมานานแล้วก็ถามเขานิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดหน่อยอ่ะ เขาก็บอกว่าแบบ ฟาร์มมานานแล้วครับ แบบตัวก็โหดแล้ว แต่ปรากฏว่า วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เป็นวันนี้เป็นวัน เดี๋ยวนึกก่อน วันพฤหัสนะครับ ผมเล่นช่วงบ่าย ว่าจะเล่นแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็ล่อไป <laughs> สามชั่วโมง แล้วเซิร์ฟเวอร์ shutdown เนี่ยคนทำ map เนี่ยเขาแบบไม่รู้จะ shutdown อะไรวันนี้บ่อยนะครับทำให้ผมเนี่ยแกะไม่ได้สักทีนะครับ คือจะเรียกไททันมาใช้นะครับ ก็เรียกมาใช้ไม่ได้สักทีครับเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขอศึกษาใหม่อีกทีนะครับเนี่ยอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ตัวที่ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Large Camera Man นะครับ ไม่รู้เรียกถูกเปล่านี่ครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่แนะนำตัวนี้เพราะอะไรไหมครับ เขาสามารถใช้ อาร์ พี จี ได้ครับ และ อาร์ พี จี ก็เป็นอาวุธหากินนะครับ ที่จะทำให้เราไม่ต้องเป็นภาระเพื่อนมากนะครับ เพราะว่าแบบยิงค่อนเป็นอาวุธที่แบบสะใจครับ ยิงแป๊บเดียวก็แบบดอกเดียวก็ตายนะครับ ในแบบช่วงคืนตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบนะครับ ผมแนะนำเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่คือ list รายชื่ออาวุธที่เราใช้ได้ครับ ผมแนะนำถ้าเจอผู้เล่นแบบเขาไม่ได้ปลดล็อกหรือโหดๆมากนะครับ เอาเป็นเอาเป็นง่าย ถ้าไม่ได้เจอผู้เล่นที่แบบโหดๆมากนะครับ แนะนำเอา เอ เค มาใช้ก่อนนะครับ ปืนไหนก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระครับ จากนั้นก็สะสมไปใช้ อาร์ พี จี เลยครับ แต่ถ้าอยากเท่ก็เอา Jetpack มาเสริมก็ได้ครับ อันนี้คือนี่ครับเขาเรียกอะไรอะอาวุธของบาว Cameraman นะครับ ถ้าจำไม่ผิด Woman หรือเปล่า มันเป็นตัวพิเศษที่แบบว่าเราจะต้องไปเปิดกาชาครับ รายละเอียดผมไม่ขอลงลึกนะครับ แล้วผมก็ได้ลองไปเปิดแล้ว แต่ยังไม่ได้นะครับ แล้วไอ้ตัวไม่ใช่ unit ดิ ไอ้ตัวไอ้บาว Cameraman นะครับ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ เดี๋ยวจะขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับ แล้วแบบค่อยไปซื้อครับ แล้วก็ต้องไปสุ่มกาชานะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้พลังเวทเหมือนดาวเทียมที่ยิงลงมาพื้นนะครับ โอ้โห หน้าสั่นนะครับ นี่ครับ อ่ะ มาต่อที่ตัว Big Camera Man นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ อาร์ พี จี ได้ เราก็ควรเอา อาร์ พี จี เอา อาร์ พี จี มาใช้ได้นะครับ เพื่อที่จะแบบช่วยเพื่อนให้ผ่าน wave สูงๆนะครับ จากนั้นก็จะทำการเรียกพวกไททันได้ครับ แต่เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ส่วนการเรียกนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ขอไปศึกษาก่อนนะครับ พอศึกษาปุ๊บเซิร์ฟเวอร์ก็ shutdown ทันทีนะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมาปิดท้ายด้วยนี่ครับไอ้ไอ้ skill ดาวเทียมเนี่ยผมชอบมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเก็บสะสมแต้มไปด้วยนะครับ แล้วก็จะไปพยายามปลดล็อกไอ้ตัวมันเหมือนตัวเวทอ่ะมันบาว Cameraman มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เราต้องไปเปิดกาชาเองเพื่อปลดล็อกไอ้ skill ตัวนี้นะครับเนี่ยครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ map นี้ เดี๋ยวจะให้บรรยากาศภายใน map พาไปนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่าทำไมผมปลดล็อก Titan Cameraman ไม่ได้สักทีนะครับ อยู่ท้ายคลิปเลยนะครับ คือเล่นมา โคตรนานอะแล้วแบบพี่แก shutdown แล้วผมก็ต้องไปอยู่กับ แล้วแบบไปอยู่กับทีมที่แบบ ก็จะไม่โทษผู้เล่นนะครับเนื่องจากว่าผมก็เป็นภาระเขาเหมือนกันนะผมไม่ได้แบบไป อุตส่าห์แบบเจอ ทีมดีๆแล้วก็ shutdown ครับผมก็ไม่ได้ปลดล็อกสักทีนะพอแบบจะปลดล็อกก็มา shutdown ครับทำให้แบบผมก็ยังไม่รู้ขั้นตอนในการเรียกใช้ไททันแบบสมบูรณ์แบบนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะบ่นๆหน่อยนะครับเนื่องจากเล่นนานครับ แล้วแปลงร่าง Titan Speaker ไม่ได้ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะครับไทยที่เล่นมาก่อนมาบอกผมนะครับผมจะได้แบบ เอาไททันมาใช้นะครับแต่ตอนนี้คือผมปลดล็อก Titan Speaker มาแล้วนะครับแต่ยัง เรียกใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องพึ่งเพื่อนในทีมนะครับเพื่อที่จะให้แต้มเรามีเยอะๆแล้วก็ผ่านคลื่นสูงๆนะครับถึงจะเรียกมาใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ